นี่คือช่วงล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชม เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องราวของรถพระธรรมนะฮะไม่ได้หมายถึงความซาบซึ้งในพระธรรมแต่อย่างใดนะฮะ กำลังพูดถึงเรื่องของรถขับขี่เนี่ยฮะที่พระเป็นคนทำ ก็คือรถพระธรรม พระท่านทำท่านซ่อมเองดูแลเองกับมือฮะ และท่านก็ได้ทำคลิปออกมาจนกลายเป็นกระแสโด่งดังในโซเชียลมีเดีย เรื่องราวในชีวิตของท่านก็ไม่ธรรมดาฮะเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันมาตั้งแต่เด็ก แต่แล้วในที่สุดก็อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ นมัสการพระครูใบดีกาสุพจน์สุวัจโนหรือหลวงพี่โดเรม่อนครับสวัสดีครับ
จ้าเจริญพรคุณโยมวัฒวิทย์
ขออนุญาต วิทวัฒน์ครับแม่
วิทวัฒน์ จ้าจ้าจ้า
จะเรียกว่าฉายาป่ะฉายาหลวงพี่โดเรม่อนเนี่ย
หลวงพี่โดเรม่อนฮะ
มาจากไหนครับทำไมถึงเป็นโดเรม่อน
จริงๆแล้วหลวงพี่โดเรม่อนต้องนับรอยถอยหลังไปประมาณสัก10 ปีก่อน10 ปีช่วงกำลังเข้าสู่วงการนักเทศน์ใหม่ๆตอนเป็นวิทยากร
ครับ
แล้วเราก็ไปบรรยายให้เด็กอนุบาลในสมัยนั้นก็เราก็ให้เด็กๆเขาตั้งฉายาให้ เขาก็เห็นว่าเราตัวแบบกลมๆเขาก็เลยให้เป็นโดเรม่อน ก็เลยได้ชื่อฉายาเป็นหลวงพี่โดเรม่อนมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
โอโนบิตะดีกว่าไหม
โนบิตะอีกรูปหนึ่งเป็นวิทยากรคู่กัน
อ๋อมี
มีอีกรูปหนึ่งฮะอีกรูปหนึ่ง
อ๋อจะขออภัย ใจแอนอะใจแอนก็ได้นะเอ้า
ใจแอนนะฮะ มันเหมือนตัวโกงไปไหมใจแอนนะ
<laughs> ทำไมจู่ๆถึงพระอาจารย์ถึงมาซ่อมรถแล้วก็เอาเนี่ยคลิปไปลงในโซเชียลมีเดียมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
มันเกิดขึ้นแต่เมื่อ 4-5 เดือนที่แล้ว 3-4 เดือนที่แล้วเนี่ยแหละโยมพอไปจำพรรษาก็รถที่วัดก็เสียร้านบางทีเขาก็บอก ก็พูดง่ายว่าเขาก็วิเคราะห์อาการต่างๆนานาทั้งที่ยังไม่ดูสภาพรถเบื้องต้นเลยว่าเป็นอะไรก็วิเคราะห์ไปแล้วว่าโอ้ยหลวงพี่อาการมันเยอะแยะมากมายไก่กองไม่ว่าหัวเทียนบอดยางแฟบแหนบตายไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพังนี่นะมันปาไปทั่วหมดเลยเนี่ย
โอ้มาเป็นกลอนเลย
ทุกอย่างมาเยอะมากเลยโอ้ไปก็วิเคราะห์โอ้โหงบประมาณในการซ่อมนี่ตั้งหลายหมื่นนะท่านนะ
อืม
เราก็พูดไงว่าเราก็เปิดใน YouTube แหละดูคุณโยม
เออ
แล้วก็ศึกษาตามตำราหนังสือก็ไปดูตามตลาดเนี่ยมันมีขายอยู่
เออ
ก็เลยลงมือทำเพราะว่าทีแรกคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ในการทำรถอ่ะแต่หารู้ไหมว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าเราเริ่มลงมือทำก็เลยลงมือทำเลยกลายเป็นรถพระธรรมขึ้นมา ซึ้งไหมล่ะโยม
อ๋อ
ซึ้งเลยนะ
<laughs> ซึ้งครับซึ้งครับ
ซึ้งเลยนะ ซึ้งในรถพระธรรมเลยนะ
ซึ้งในรถพระธรรมเลยก็คือรถที่พระเป็นคนซ่อมแล้วดังขึ้นมาได้ยังไงบอกอาจารย์เอาลง
จ้าเจริญพร
เอาลง YouTube ด้วยในสิ่งที่
จริงๆเอาลงแอปพลิเคชันที่ดังๆหน่อยคือแอปพลิเคชัน TikTok เฮ้ยไม่ใช่ TikTok TikTok
ลง TikTok
เรา TikTok เราก็ทีแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าลง TikTok แต่เราก็ตั้งกล้องมือถือเอาไว้เพื่อถ่ายเอาไว้ว่าในระหว่างที่เราทำรถเนี่ยน็อตตัวไหนที่เราถอดออกมาแล้วไว้ดูว่าดูภาพย้อนหลังว่าตัวไหนลืมใส่
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง
<laughs> เดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืมแค่นั้นเลย
เออ
แล้วก็เลยตัดต่อเป็น timelapse ออกมาก็ปรากฏว่าลงไปไม่ถึงอาทิตย์มั้งยอดดูไป4 ล้านกว่า
ไอ้ยา
4 ล้าน
โอ้โห
ครูพักรักจำฮะ
สุดยอดนี่ขนาดว่าทำโอเวอร์ฮอลเครื่องได้ยกเครื่อง
ยกมาเนี่ย
ก็เรียกว่ายกเครื่องนะฮะยก
คือหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันทำได้เหรอเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ก็บอกทุกอย่างมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ถ้าเราเริ่มลงมือทำโยม
<laughs> โอ้โห
พอเราเริ่มลงมือทำเริ่มต้นจากรถวัดก่อนเราคิดในใจว่าพังเป็นพัง พังก็ซื้อเครื่องใหม่
เออ
ประมาณนั้นแหละฮะ
แล้วไงแล้วก็มีชาวบ้านเอารถมาให้อาจารย์ซ่อมเยอะแยะเลยใช่ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มทำรถวัดแล้วก็วัดข้างๆพอทีนี้ชาวบ้านเขาก็มาเห็น
เออ
พอมาเห็นเขาก็ว่าพระอาจารย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้ไหม
เอาแล้ว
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 เฮ้ยมาแล้วเปลี่ยนได้โยมเปลี่ยนได้
เออ
เราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเติมลม
เออ
ทำระบบเครื่อง
หัวเทียน
หัวเทียนบ้างอะไรบ้าง
ใครมาเออ
สูงสุดที่เคยทำมานะโยม
ครับ
วันหนึ่ง30 คัน
ไอ้ยา ทำอะไร 30ทำอะไร30
30 คัน
คัน
จริงโยมเมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหัวเทียนเติมลมบ้างอะไรบ้างโอ้เยอะเยอะโยมเยอะมากทำระบบหม้อน้ำยกหม้อน้ำมาล้างเงี้ยแต่เราก็จะมีแบบว่าให้ลูกศิษย์ที่เป็นเด็กๆประมาณอายุ12 13ไอ้หนูมาคันนี้นะหนูไปคันนั้นนะคันนี้นะ
เออ เด็ก 12 13ให้เขาทำรถได้เลยนะ
มี จริงๆจริงๆแล้วมันก็ทำโดยเราม่อมแหละคุณโยมเราก็ไม่ได้อยากทำมันนะแต่เมื่อเขาก็บอกต่อๆกันไปจริงๆเราแค่สอนเด็กให้เขาทำอาชีพได้แค่นั้นแหละคุณโยม
อันนั้นแหละประมาณ เออ เก็บตังค์ไหม
ไม่เคย
จริงเหรอ
ไม่เก็บตังค์เลย
ชาวบ้านเอารถมาให้ซ่อมให้เปลี่ยน
ไม่เคยสักบาทเดียวไม่เคยแตะเงินเลย ก็คือให้โยมเนี่ยเอาเราจะมีรถให้โยมขับรถไปที่ร้านอะไร
เออ
ให้โยมไปจ่ายตังค์ตรงนั้นเลยเราไม่จับเงินสักบาทหนึ่ง
ให้ซื้ออะไรมา
ใช่ฮะ
แล้วเราเปลี่ยนให้
เปลี่ยนให้เลย
ไม่คิดตังค์
ไม่คิดเลย
ไม่มีค่าแรง
ไม่มีเลย
แล้วมีใครถวายปัจจัยค่าซ่อมอะไรให้ด้วย
แล้วก็ แล้วแต่โยมอ่ะแล้วแต่โยมเพราะว่าเราใช้บล็อกลมใช้ปั๊มลมพวกนี้ก็แล้วแต่โยม
อ๋อเราไม่มีค่าใช้จ่าย
เราไม่มีคือเราแต่เราก็มีค่าไฟแล้วแต่โยม
อ๋อ
โยมก็หยอดตู้บริจาคเอา
แล้วแต่ให้ อ๋อแล้วแต่บริจาคแล้วแต่ให้เอาโอ้โห
นั่นแหละฮะ
ก็สุดยอด
แต่สิ่งที่เราได้นะเราไม่ได้ค่าอะไรแต่สิ่งที่ได้คือเราได้ให้อาชีพเด็กๆเขา เราได้ให้อาชีพเขา
กลายเป็นอะไรเนี่ยกลายเป็นสบงเรซซิ่งไทยแลนด์อันนี้คือชื่ออะไร
โอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยสบงเรซซิ่งไทยแลนด์นี่เราก็มานึกนะว่าจะทำฉายาอะไรอีกชักฉายานอกจากหลวงพี่โดเรม่อนแล้ว
<laughs> ครับ
เขาก็มีแบบใส่สบงและทรงพลังนะโน่นนี่นั่นอ่ะเราก็เอาอะ
<laughs> เออ
คิดในใจ สบงเรซซิ่งก็แล้วกัน
เออเออ
ไทยเราอยู่เมืองไทยแล้วรักประเทศไทยของเราอะ
เออเออ
สบงเรซซิ่งไทยแลนด์นะฮะ
รู้สึกว่ามีอะไรนะมีของที่ระลึกออกมาขายอะไรด้วยเหรอครับ
จริงๆแล้วเรามีสติกเกอร์มีเสื้อทีนี้เราก็ทำออกมาก็เหมือนว่าจำหน่ายนี่แหละแต่ทีนี้เราก็ไม่ได้เชิงว่าจำหน่ายนะแต่ว่าอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เนี่ยเช่นกุญแจบล็อกลมพวกเนี้ยเราจำเป็นต้องซื้อเพราะเราหาคนบริจาคไม่ได้ประแจ200กว่าชิ้นนะต้องซื้อฮะ215ชิ้นนะคุณโยมคิดดูว่า
โอ้โห โอ้โห วางไปนี่หาไม่เจอนะมันผสมกัน
โอ้โห ต้อง215ชิ้นเพราะว่าบางบล็อกบางอย่างมันรถบางอย่างก็อุปกรณ์ในการถอดไม่เหมือนกัน
ฮะกลับมาคุยถึงเรื่องประวัติดีกว่าตามที่พูดไปตอนต้นนะครับว่าชีวิตของท่านเนี่ยเป็นชีวิตที่มีสีสันเฮ้บอกตอนเด็กๆนี่บอกเกเรมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ
โอ้ ใช่เกเรมาแต่เด็กคืออาตมาต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้ที่ได้ดีเพราะศาสนาโยม
อ้าวตอนเด็กๆเป็นไงครับ
ตอนเด็กๆก็ ช่วงที่เรียนจบป.6 ก็เดินเข้าสู่วงการสีเทาตั้งแต่ตอนนั้นเลยฮะ
ทำอะไรครับ
ทำอะไรก็เป็นเด็กส่งยา
ไอ้เจ้า
ปั่นจักรยานส่งยาเสพติดตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วก็ไปดูแลเป็นแบบคล้ายๆไร่กัญชาเขาจริงๆเขาไม่เรียกว่ากัญชานะ
เขาเรียกอะไร
สมุนไพร
<laughs> เอา
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ